เนื่องจากว่าเรามีทั้งหมด หกสิบเก้า เหรียญ มันก็มีโอกาสเปิดได้หุ่นการันตีหนึ่งตัว แน่นอนงั้นเพราะฉะนั้นผมเปิด step up ออกไปเนี่ยแหละ โอ้ไม่มียางเกาโผล่มาหน่อยเหรอวะ สักหน่อยบานาด อ๋อไม่ใช่มือ ไม่ใช่มือ ไอ้เนี่ย มึงเป็นใคร เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยได้หุ่นรีวิวมาเว้ย ขอบคุณครับไอ้เหี้ย เอ้ยเหี้ยในที่สุดกูได้หุ่นรีวิวเพิ่มเว้ย คุ้มไอ้เหี้ยคุ้ม กูไม่ได้จะได้อะไรที่เปิดรอบนี้ เฮ้ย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 พ่อพ่อมาพ่อมาพี่พ่อมาอือหือเคาน์เตอร์เอาได้เคาน์เตอร์ฟรีหนึ่งจอดสวยครับพี่ Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ จริงๆจะบอกว่าตัวนี้ก็เกือบจะปล่อยผ่านไปแล้ว เพราะว่าตอนที่ตู้มันมาใหม่ๆ ผมเปิดไม่ออก แต่ว่าในเมื่อมันได้เป็นผลพลอยได้จากการที่เปิดตู้กันดั้ม Mark ทู ติด beam magnum เข้าไป ก็เลยได้มีโอกาสย้อนกลับมาทำหุ่นตัวนี้ ซึ่งเป็นหุ่นสี่ดาว ช่วงก่อนจะเข้าฤดูหนาวโอเปอร์พอดี ซึ่งแน่นอนมันก็ต้องเป็นหุ่นภาคยูนิคอร์นเช่นเดิม ถือว่าเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่มีคนขับหลายคน แล้วก็เป็นตัวที่มีการต่อยอดมาจากตัวพระเอกสุดหล่อประจำตอน สี่ อีกด้วย แต่ในเวอร์ชันนี้นั้นได้มีการติดปืนหลายกระบอกเข้าไป ก็อาจจะมีการเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ของมันอยู่พอสมควร ซึ่งนี่ก็คือ Byarlant Custom หมายเลข สอง ก็เป็นหุ่นที่พัฒนาต่อจาก Byarlant ของฝั่ง T-Tans ซึ่งก็จะแตกต่างกับตัวแรกที่จะเน้นไปในทางความคล่องตัว โดยในตัว Byarlant หมายเลข สอง นั้น ได้มีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับการต่อสู้มากยิ่งขึ้น ทางมีการติด beam cannon ตรงส่วน glider ข้างหลัง และจากเดิมที่มือเป็นกรงเล็บนั้น ก็ได้เปลี่ยนเป็นมือแบบ ห้า นิ้วปกติ เพื่อให้สามารถถือปืนขนาดยาวได้ และนอกจากนี้ยังได้มีการติดตั้งในส่วนของ Aero Armor ที่ได้ช่วยลดแรงต้านอากาศในขณะที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง โดยที่ไม่ต้องใช้กลไกการแปลงร่างใดๆ และในปี สองพันเก้าสิบหก ของภาคยูนิคอร์นหุ่นตัวนี้ก็ได้ไปประจำการยานเรือธงของลอนโดเบลอย่างลาไคลัมอย่างเป็นทางการที่ได้มีการบันทึกข้อมูลการต่อสู้กับกองกำลังฝั่งนีโอซิออน และลูกนักการเมืองอย่างลิดี้มาเซนัสก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยขับไบแลนด์หมายเลขสองเหมือนกันสำหรับไบแลนด์ Custom หมายเลขสองเป็นหุ่นสีดาวมีเพียงเลเวลเดียวนะตอนนี้ cost หกร้อย เป็นหุ่นสายเหลืองเราก็มาดูกันว่าตัวเขาจะมีอาวุธและก็ skill อะไรกันบ้าง โดยตัวเขานั้นจะมีอาวุธทั้งหมด ห้า อย่าง แต่จะบอกว่าเป็น ห้า อย่างอย่างเดียวไม่ได้ มันมีอาวุธพิเศษตอนที่ใช้ skill พิเศษของตัวหุ่นอีกอาวุธหนึ่งด้วย แล้วก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกก็เป็น Long Rifle ยิงนัดเดียว stun อย่างต่อมา beam saber ขนาดยาวๆ สามารถฟันได้แค่ทีเดียว อย่างต่อมา Double Long Rifle เวลายิงออกไปนั้นจะเป็นการยิงแบบชุด ยิงชุดหนึ่งถ้าโดนเต็มๆก็สามารถ stun ได้ ซึ่งตัวนี้สามารถกดสี่เหลี่ยมเวลาที่หลอด heat เต็ม เพื่อเป็นการปลด limit ปืนดังกล่าว โดยที่ตัวปืนนั้นจะยิงได้ไม่จำกัด แต่ค่า stack นั้นจะลดลง ซึ่งเวลาที่เรายิงเต็มชุดครั้งหนึ่งนั้นจะสามารถ stack ได้ครึ่งหลอด จนกว่าเวลาทำการของปลด limit นั้นจะหมด แล้วก็ cooldown จาก overheat อีกครั้ง ถึงจะสามารถใช้งานต่อได้ อย่างต่อมา beam cannon ที่ binder ข้างหลัง เวลายิงก็จะนิ่งอยู่กับที่ เป็นปืนนัดเดียว stun ซึ่งสามารถทะลุได้ อย่างต่อมา Long Rifle และ beam cannon ซึ่งจะเป็นการสาดยิงทั้งหมดสี่ครั้งพร้อมกันสองข้างของแต่ละอาวุธ ยิงครั้งเดียวรอ cooldown ใหม่เลย เวลายิงก็จะนิ่งอยู่กับที่เช่นเดียวกัน หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมดณตอนนี้มาพูดถึง skill แล้วก็ความพิเศษของตัวหุ่น อย่างแรกก็ตัวหุ่นก็จะมี skill Resist Move ที่สามารถกลิ้งได้แต่ว่ายังโดน damage ได้อยู่ แล้วก็สามารถพุ่งบนอากาศได้ แล้วก็แน่นอนตระกูล Byarlant ทุกตัว สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือโหมดบินหรือว่า flight mode กด touchpad ก็ทำให้ตัวหุ่นนั้นสามารถเหินเวหาได้ แต่ทีนี้เราจะมาพูดถึงความพิเศษของตัวหุ่น โดยมีเงื่อนไขก็คือให้เราทำการเลือกอาวุธ Long Rifle กับ Beam Cannon แบบกาดยิง แล้วเรากดพุ่งไปข้างหน้าขณะที่เปิด flight mode อยู่ skill Aero Armor ก็จะทำงาน ก็จะทำให้ตัวหุ่นนั้นพุ่งไปข้างหน้าอารมณ์คล้ายๆกับร่างยาน ความเร็วของตัวหุ่นก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น กิน thruster น้อยลงในขณะที่พุ่ง เราก็สามารถชนใส่ศัตรูเหมือนกับร่างยานได้อีกด้วย และความพิเศษก็คือปืนที่เราเลือกมานั้นจะเป็นไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เมื่อเราทำการกดยิงก็จะเป็น beam นัดเดียวขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถ stun ได้ แล้วก็ยังสามารถทะลุได้อีกด้วย แต่เช่นเดียวกันยิงครั้งเดียวรอ cooldown ใหม่ทันที ปืนในร่าง Aero Armor นั้นจะเป็นคนละเซตกับปืนของร่างหุ่นปกติก่อนจะเข้า Aero Armor สามารถใช้แยกกันได้เลย ทีนี้ก็มาดูท่าเคาน์เตอร์กัน ในเมื่อเป็นหุ่นสี่ดาวก็ต้องมีค่าเคาน์เตอร์สองแบบ แบบแรกเมื่อเริ่มมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นท่าเตะธรรมดา และเมื่อเลือดของเรานั้นต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นการเอาปืนทุกปืนของตัวหุ่นมายิงอัดหน้าศัตรู ใครที่กลัวปืน reload ไม่ทัน ไม่ต้องห่วง ตัวหุ่นก็มี skill ที่เราสามารถกดพุ่งเพื่อให้ค่า cooldown และการฟื้นฟูเกจของอาวุธ beam ทุกอย่างนั้นไวยิ่งขึ้นสำหรับตัวนี้มันก็คือ Byarlant Custom Version เล่นยิงจ๋า แต่เอาส่วนตัวจริงๆ นอกจาก Aero Armor กับ skill ที่มันปลด limiter ปืนได้แล้ว จริงๆจะทำเป็นหุ่น สาม ดาวธรรมดาก็ได้ แต่อย่างที่คุณรู้เพราะด้วยบารมีของ Byarlant Custom ที่เข้ามาในเกมเมื่อนานมาแล้วมันกลายเป็นสี่ดาว ตัวนี้มันก็เลยบังคับเป็นสี่ดาวไปด้วย ส่วนตัวไม่ได้มีปัญหากับการทำ damage หรือว่าเรื่องวิธีการเล่น เพราะตัวหุ่นเล่นดีๆก็ถือว่าเป็นตัวที่รีด damage ได้โหด วิธีการเล่นก็เล่นหุ่นพี่บินได้แต่ไม่บินก็ไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้การที่เราบินได้ให้เป็นประโยชน์ เลือกเอาว่าจะใช้ beam cannon stun เปิดก่อนตามด้วย Long Rifle ถ้าศัตรูอยู่นิ่งๆเลือกว่าจะใช้ beam Long Rifle แบบรัวเพื่อต่อศัตรูหรือว่าปืนสี่กระบอกเพื่อยิงสาดใส่ศัตรูทั้งหมด แต่ปืนนี้ค่อนข้างที่จะยิงกระจายได้หนึ่งอาจต้องหันกล้องให้เป๊ะๆเวลายิง ส่วนในร่าง Aero Armor เราก็จะใช้ปืนสี่กระบอกที่อยู่ในร่างนี้แหละยิงเปิดเป็นหลักถ้าหากมุมดีๆก็สามารถแว้นชนก่อนทีนึงก็ได้เพื่อเป็นการเสริมทำ damage เล็กๆน้อยๆแล้วค่อยบินออกมาจากตรงนั้นแล้วหามุมยิงใหม่อีกทีหนึ่งถ้าหากในกรณีที่อยู่ระยะใกล้เราก็สามารถยิง stun เพื่อเข้าไปฟันได้นิดหน่อยเพราะท่าปาดมันทั้งยาวแล้วก็เป็นท่าลูดด้วยเอาไว้ป้องกันตัวได้ดีแต่มันก็ยังมีสิ่งที่ดีกว่าหุ่นบางตัวก็คือปืนแบบรัวที่มันกดปลด limit ได้เพราะไอ้ปืนนี้ไม่เหมือนกับ Former Unicorn หรือว่า Unicorn Awake ที่ปลด limit แล้วสามารถเดินไปยิงไปได้ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมจริงๆก็อยากให้สองตัวนั้นปืนเป็นแบบเดียวกับแบบนี้แล้วก็พูดถึงสิ่งที่เก่งที่สุดของหุ่นตัวนี้นั่นก็คือการใช้ Aero Armor นั้นเข้าไปปาดศัตรูหรือว่ายิงใส่ศัตรูที่อยู่ข้างหน้าอารมณ์คล้ายๆกับร่างยานของหุ่นปกตินั่นแหละแต่ปืนของมันค่า stack มันดีมากๆพอที่ทำให้หุ่นแปลงยานกันเองเนี่ยสามารถล่วงในนัดเดียวได้แต่ในบรรดาคอร์สหกร้อยนั้นต่อให้ไม่ใช่หุ่นแดงขนาดหุ่นฟ้าบางตัวมันก็ยังสามารถสอยตัวนี้กาอากาศได้ง่ายๆมันก็เลยทำให้ตัวเนี้ยค่อนข้างที่ต้องมีพื้นที่ในการเล่นแล้วก็ต้องเป็นคนที่ถนัดเล่นหุ่นบินได้ในระดับหนึ่งอยู่ในการดูแลตัวเองผมให้ checklist แบบง่ายๆเลยใครที่ชอบตระกูลไบแลนใครที่ถนัดเล่นหุ่นบินได้แล้วยิงเป็นหลักแล้วก็ใครอยากเล่นหุ่น support แบบท่ายากใครสนใจในสามข้อนี้ก็ตัวนี้แหละคือคำตอบถ้าคุณไม่ได้สนใจในสามข้อตามที่ว่าไปก็ปล่อยผ่านโดยรวมก็คือหุ่นเจ้าเวหาแบบเวอร์ชันมีปืนเยอะแล้วก็มี Aero Armor ไว้ทำ damage เพิ่มงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ Byarlant Custom หมายเลขสองนั้นจะใช้ Aero Armor นั้นได้คุ้มค่าขนาดไหนไปดูกันครับ
お仕事の時間だよ。
ปกติถ้าทำหุ่นสีดาวผมจะทำคลิป
モビルスーツ順次発進。
ตัวละสองตาใช่ป่ะเออแต่ถ้าเกิดเป็นตัวแบบเอออย่างไอ้ Byarlant Custom ตัวแรกเราก็ทำตาเดียวก็ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันตัวตาเดียวนะครับ ถือว่าเข้าใจตรงกัน ไว้เป็นหุ่นแบบเออเรียกว่าไงดี เก๋ๆที่ใครๆก็รู้จัก
じゃあ
ก็
作戦開始。
ค่อยเอาเป็นสองตาตามปกติ นะจ๊ะ ไป Aerodynamic แล้วเราจะรีบวนไปหาใครสักคนหนึ่งที่มันแตกแถวอยู่ตรงนั้น อืม อืม เอาเอาคนผิด ไม่โดน ยิง อ่า
味方が敵のモビルスーツを撃破。
สวยครับพี่ กำจัดคนแตกแถวไวอย่างอย่างนายมีอะไรเดี๋ยวมีคนเกาหลีสองตัวมีแมปโบดักเซต้า มาละ แล้วฮะ ไอ้นี่มัน ไอ้นี่มันเอ็นเกตกันดั้มเลย หรือเปล่าวะ หรือเออเออใช่เอ็นเกตกันดั้มเอ็นเกตกันดั้มถูกแล้ว อ่าขึ้นมาให้ได้พี่ขึ้นมาให้ได้พี่ เอา เป็นไรครับพี่
敵のモビルスーツを撃破。
<laughs> โอเค ฝั่งนั้นมีแดง แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็แค่อย่าอยู่บนพื้นก็พอ
味方がやられたよ。
เอาไปไม่โดน ปิ้ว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  อืม
まだまだ戦闘に問題ないダメージだね。
โอ้โห โถมาหาโถมาหาคนเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีพลพรรคเก็บผลเหลืองอ่านเดี๋ยวการเองนะ แอโรไดนามิก ไม่โดน เวละ แมงมาแล้วครับ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
อ่า รอเขาไปก่อนรอเขาไปก่อน
結構ダメージ上がってるよ。
ถือว่าถอยมาไกลพอละ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามากันเยอะขนาดนี้มากันเยอะขนาดนี้เอาดิวะเอาดิวะ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
อุ้ยลืม ลืมว่ามันมาได้แค่ทีเดียวตีมาจากไบแลนด์เก่า
味方がやられたよ。
ยิงนี่อะไรกัน ตายซะเออ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
แล้วเรามีอีกรอบ ยิงไวๆไม่โดนอีกแล้วโอ้ อ่าเดี๋ยวผมแทงให้มา
モビルスーツ
ผมแทงให้ผมแทงให้มา แทงหนีไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ มีสิทธิ์แตกอะเนี่ย ยิงมาเลยพี่ยิงมาเลยพี่ ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้เห็น ไม่โดนอีกแล้วครับ โอ้ยของหมด
味方がやられたよ。
อ่ะ อ่านี่ปิวปิวปิว โดนใครไม่รู้เต็มไปหมด
敵のモビルスーツを撃破。
หนึ่งตัว สองตัว
中継地点。味方が敵のモビルスーツ。
โอ้ยดีว่ะไม่มีใครมาเก็บไม่มีใครมาเก็บอือหือพูดไม่ทันขาดคำแม่งยิงมาหาเลยลงพื้นเลยครับ ฝากดูแลให้หน่อยนะพี่ อืม ปิว อาร์แอโรไดนามิก
敵のモビルスーツを撃破。
เรียบร้อย โอ้ยยิงไม่ทัน
いってらっしゃい。
ไป เป็นเจ้านานฟ้าต่อ อยู่ตรงไหนก็ไม่ต้องเดายากหรอกครับอยู่ตรงที่มันยิงไม่ได้นั่นแหละ
味方がやられたよ。
เอออยู่ทางนี้ไปก่อน เอ้ยเดี๋ยวลุยเลยก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยมันตามมาหาเรื่องเราอะไปละ เอานี่ ไม่โดน ยิงไม่โดนไม่เป็นไรเราก็อยู่ตรงเดิมที่ปลอดภัย เฮ้ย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 
まだまだ戦闘に問題ないダメージだね。
ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ก่อน เฮ้ย โอเค ตอนบอกว่าเฮียไม่โดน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 เฮ้ยเฮ้ยแค่ผมแค่ชักดาบขู่เฉยๆพี่ไม่ต้องกดพี่ไม่ต้องฟันผมตามก็ได้
味方が敵のモビルスーツを撃破。
ลอยก่อนลอยก่อนลอยก่อน
ダメージ上がってるよ。
โอ้โอ้ ไปหาเรื่องข้างบนดีกว่า สวัสดีครับ กิ้ง
味方がやられたよ。
ไม่กิ้งไม่กิ้ง ปาดกากาดหูเหลืองก็อยากชักดาบได้ครับ
今のところこっちが優勢だね。
เอาอันนี้ก็ได้ ได้ปะวะ ได้ได้ ได้ ตี damage ให้แป๊บหนึ่ง ยิงโดยพี่ข้างบนน่ะข้างบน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 โอ้ตายห่าทีมกูตาบอด
味方が敵のモビル
เออ
敵の
เฮ้ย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 พ่อพ่อมาพ่อมาพี่พ่อมาอือหือเคาน์เตอร์เอาได้เคาน์เตอร์ฟรีหนึ่งจอดสวยครับพี่
いってらっしゃい。
ไหนๆก็ตายก็มาไว้มาส่งของหน่อย
長距離通信の準備完了。
มันเกิดยังมันเกิดยัง รอเกิดไอ้ส่งส่งตัวที่มันใกล้เกิดพอพอดี
作戦残り時間
หรือมันไม่เกิดวะ
にふんだよ。拠点の重要度が上昇したよ。
เฮ้ยอย่างนี้ต้องเกิดแล้วลูกผู้ชายเขาต้องเกิดมาช่วยเพื่อนดิ เกิดเร็วเกิดเร็ว นั่นแหละ
座標確定。
ไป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 ทำงานต่อทำงานต่อ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
มีหน้าที่คุมคุมเข้มไอ้พวกหุ่นเกาหลี
後方部隊から攻撃が来るよ。
เฮ้ย เดี๋ยว
攻撃終了だよ。
พุ่งเลยเฮ้ย
支援砲撃の効果があったみたい。
ไม่ทัน โอเค
味方がやられたよ。
ไม่มีใครปลอดภัยไม่มีใครอะไรนี่นะ อืม อยู่ข้างบนก่อน มันมาแน่ๆคุณ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
มันมาแน่ๆครับมันมาแน่ๆ
味方がやられたよ。
แบบนี้ไม่ต้องสืบแล้วครับ
まだまだ戦闘に問題ないと思う。
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดียวพอพี่ตัวเดียวพอตัวเดียวพอตัวเดียวพอ
作戦残り時間いっぷん。油断しないでね。
ตัวเดียวพอพี่อย่าเยอะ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  ผมสู้ไม่ไหวพี่ โอเครอดละ ถ้ามันไม่ดักติดลงมาปิว สักทีดิ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
อย่าฟันมันฟันมัน แอโรไดนามิกโอ้ยโดนด้วยเหรอนะ
敵のモビルスーツを撃破。
แตก อุ้ยอุ้ยโดนไม่โดนไม่โดนไม่โดน
もうダメージ上がってるよ。
ปาดโอเคขอขอขอผมลงเลยปลอดภัยที ขอบคุณ เฮ้ยดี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 ช่วยดีช่วยดีช่วย มาทำไมมาทำไม อืมอืมคุณเหลืออย่าชักดาบคุณเหลือชักดาบเอา เอา
味方が敵のモ
ระเบิดมาจากไหนนี่ ไม่เป็นไร ไม่อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมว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 เอา <laughs> ฟันดิฟันมาฟันมา <laughs> เย็นเย็นเย็น
終了。
<laughs> ขอบคุณครับที่มีคนช่วยเหลือ
作戦成功。すごい、圧勝だよ。
ดาบพี่ยาวอ่ะ <laughs> พี่พอเล่นระยะได้อยู่แต่ถ้าฟันโตกับไปได้ <laughs> โอเค ถือว่าเคลียร์ตัวแม่งเอามาสอยพวกหุ่นเกาหลีได้
今回の戦闘報酬だよ。
ดีที่ฝั่งแดง มันไล่เราไม่ค่อยได้